ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมหมอภูมิทำนายดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 ธันวาถึง 15 มกราหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีธนูนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีธนูอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับตำแหน่งของดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในเรือนพันธุซึ่งมีนัยยะและคำตอบอยู่สองเรื่องสำคัญก็คือ 1 เรื่องของทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ซึ่งก็แปลความหมายว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายหรือการโอนเปลี่ยนมืออะไรสักเรื่องหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยผมมองว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้มากกว่าเสียนะครับถ้าคุณอยากจะซื้อที่ดินหรือได้ที่ดินก็มีโอกาสได้สาเหตุสำคัญเพราะว่ามีดาวศุกร์ ที่กอดร่วมกันในเรือนพันธุหรือดาวประจำตัวของคุณนั่นเองพันธุก็แปลว่าเกี่ยวกับร่องกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์แล้วดาวศุกร์ตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยแล้วก็มาจากเรือนโชคลาภด้วยฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องราวมาก่อนหน้านี้จะเป็นการฟ้องร้องหรือการที่จะเกี่ยวข้องการแบ่งนะครับการซื้อการได้มาเกี่ยวกับทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ผมว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นในทิศทางที่เป็นบวกดีกว่านะครับลองดูนะครับว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวพันกับทรัพย์สินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะชนะหรือมีโอกาสที่จะได้มาครอบครองเช่นกันนะครับแต่ถ้าเรื่องที่2ก็หมายความว่าคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของครอบครัวหรือเครือญาติคือเหมือนว่าจะต้องไปจัดแจงจัดการในเรื่องราวต่างๆให้เสร็จสิ้นไปนะครับถึงแม้มันจะคาราคาซังมานานอยู่พอสมควรแต่ยังไงคุณก็ยังต้องเกี่ยวพันกับเรื่องแบบนี้อยู่แต่เท่าที่ดูในดวงของคุณณตอนนี้ถึงแม้จะเกี่ยวพันในเรื่องนี้ก็ยังสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้เสร็จสิ้นไปได้ฉะนั้นคิดว่าคงไม่น่าเป็นห่วงสำหรับเรื่องนี้นะครับคุณแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของการทำงานดูบ้างตำแหน่งของดาวการงานคือดาวพุธแต่ดาวพุธตกในเรือนของสหัชชะซึ่งก็แปลความหมายว่าตอนนี้การงานของคุณอาจจะต้องมีดีลมีติดต่อพูดคุยหรือเจรจากับคนรอบข้างกับลูกค้ากับ partner นะครับหรือกับผู้มุ่งหวังต่างๆซึ่งก็อาจจะต้องลักษณะที่จะต้องสื่อสารพูดคุยติดต่อหรือแม้กระทั่งออกไปพบนะครับออกไปคุยออกไปพบออกไปขยายตลาดการค้าของคุณนะครับก็ต้องถือว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องพูดเยอะหน่อยอธิบายเยอะหน่อยเพราะเนื้องานของคุณตอนนี้มันต้อง action อยู่ตลอดเวลามันอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นเหลืออีกประมาณไม่กี่วันนะครับเพราะเดือนนี้มีแค่28วันเท่านั้นคุณอาจจะต้อง active มากขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ถือว่าน่าจะดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งของดาวการงานคือดาวพุธกอดกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนศุภะซึ่งถ้าคุณไปพูดคุยกับผู้ที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มี เขาเรียกมีพระคุณดีกว่านะครับถ้าคุณไปเอ่ยไปขอหรือไปทำ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานหรือธุรกิจอาชีพของคุณผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในเวลานี้ยังสามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการงานของคุณได้บางคนเป็นนักขายก็อยากจะขอยอดนะครับขอยอดสั่งซื้อนะครับผมว่าถ้าคุณคุยในช่วงระยะเวลานี้แนวโน้มมีโอกาสสำเร็จครับแต่ก็ต้องอธิบายและคุยค่อนข้างเยอะหน่อยด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ด้วยข้อซักถามที่ลูกค้าอาจจะสงสัยแต่ถ้าคุณตอบข้อซักถามในตรงนี้ได้ก็เชื่อว่างานของคุณสำเร็จรุ่ล่วงอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของ ดาวการเงินดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการเงินก็คือดาวเสาร์นั่นเองแต่ดาวเสาร์ตอนนี้ยังอยู่ในเรือนชะตาตรงนี้ของคุณการที่ดาวเสาร์อยู่เนี่ยมันก็หมายถึงการเงินคุณก็เหนื่อยหน่อยตลอดระยะเวลาประมาณ2ปีกว่าที่ดาวเสาร์อยู่ในเรือนราศีมังกรมันทำให้คุณการเงินกว่าจะได้มาก็เลือดตาแทบกระเด็นนะครับหรือได้มาแล้วก็ต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนและก็ใช้ระยะเวลารอคอยอยู่พอสมควรมันเลยกลายเป็นว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องหาเงินมากรายจ่ายมีเยอะจนอาจจะทำให้คุณเครียดทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึง เป็นอย่างนี้มานมนานเลยทีเดียวแต่ให้คุณพยายามเข้าใจและเข้าใจมากๆเลยว่าเดี๋ยวดาวดวงนี้มันก็จะโคจรย้ายออกไปแล้วในวันที่1มีนาคือเดือนหน้านั่นแปลความหมายว่าคุณอาจจะเหนื่อยน้อยลงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอาจจะมีช่องทางการเงินที่ดีขึ้นมีช่องทางในการหารายได้มากขึ้นนั่นก็แปลความหมายว่าถ้าคุณจะเหนื่อยในเรื่องของการเงินก็ยังคงเหนื่อยเพียงแค่ ปลายเดือนนี้เท่านั้นหรือพ้นสิ้นเดือนนี้ไปแล้วการเงินของคุณจะเบาตัวลงแต่ตอนนี้ก็ต้องลักษณะหามาจ่ายไปหามาใช้ไปอาจจะต้องเหนื่อยอีกประมาณไม่เกิน2สัปดาห์แต่ก็เชื่อว่าคุณผ่านตรงนี้มาได้เพราะคุณผ่านมาตั้งนานและหลายปีดีดักก็ต้องผ่านในช่วงระยะเวลา2สัปดาห์นี้ไปได้อย่างแน่นอนมั่นใจเลยนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ครองหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วตอนนี้การใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นในลักษณะเข้าใจกันเป็นเพื่อนกันเข้าใจในบริบทกันไม่ได้มีข้อสงสัยหรือไม่ได้มี ความระแวงซึ่งกันและกันการดำเนินชีวิตคู่ของคุณเป็นแบบเนี้ยผม happy นะโดยส่วนตัวผม happy ก็คือไม่ต้องมาระแวงเพราะคนที่เป็นแฟนเราเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ดูในเรื่องตรงนี้ของคุณสักเท่าไหร่เขาดูในมุมกว้างดูว่าอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วโอเคอยู่แล้วเข้าใจคืออยู่แล้วไม่ได้สร้างปัญหาอยู่แล้วไม่ได้ขัดแย้งกันอยู่แล้ว ไม่ได้ระแวงซึ่งกันและกันตรงนี้ผมว่าคนที่เป็นผู้ชายโดยส่วนใหญ่ต้องการคนที่ เป็นแฟนหรือคู่ครองของตัวเองเนี่ยเข้าใจในบริบทตรงนี้ถ้าคุณทำแบบนี้ได้คุณก็จะอยู่กับคู่ครองได้แต่ในเวลานี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดปัญหานะครับก็ยังถือว่าลงตัวอยู่เพียงแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาก็ได้แต่ในช่วงที่ผมลงคลิปนี้2สัปดาห์มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาระวังนะครับที่มันจะเกิดเรื่องเกิดราวไปแต่ในช่วง2สัปดาห์นี้ผมว่าความเข้าอกเข้าใจในต้นทุนหรือว่าในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยใจเย็นมากขึ้นนะครับมีเหตุมีผลมากขึ้นฉะนั้นในช่วงนี้คนที่มีคู่ผมมั่นใจว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังจะเปิดใจไม่แน่ครับอาจจะมี พ่อสื่อแม่สื่อหรือมีเพื่อนแนะนำให้เรารู้จักหรือถ้าเป็นคนโสดจริงๆอาจจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจในแวดวงสังคมใน สภาวะรอบด้านของคุณไม่ว่าจะในที่ทำงานนะครับหรือในที่ที่คุณไปหรือในที่ที่คุณเล่นออนไลน์เล่นโซเชียลไม่แน่คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนพิเศษหรือคนที่ถูกอกถูกใจก็ได้ก็อาจจะได้พัฒนาคบหากันเป็นเรื่องเป็นราวถือว่าทั้งคนโสดแล้วก็คนมีครอบครัวแฮปปี้ในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างเชื่อว่าโชคลาภมีโอกาสที่คุณจะได้เพราะตำแหน่งดาวโชคลาภคือดาวศุกร์ก็ยังทับดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัวของคุณเชื่อว่าโอกาสที่จะมีโชคมีลาภตอนนี้มีความเป็นไปได้และผมว่าอาจจะได้เป็นของเป็นทรัพย์ชิ้นใหญ่อย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยเชื่อว่าตอนนี้คุณไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบช่องท้องกระเพาะลำไส้กรดไหลย้อนแล้วก็โรคหัวใจก็ต้องระวังหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุหรือเกิดเรื่องรุนแรงนะครับส่วนเรื่องที่น่าจะซีเรียสก็เป็นเรื่องบริวารลูกน้องหรือบุตรที่อาจจะทำให้คุณหนักอกหนักใจทำให้ปวดเศียรเวียนเกล้า มันก็จะเป็นอย่างนี้จนถึงกลางเดือนมีนาพ้นกลางเดือนมีนาไปแล้วปัญหานี้จะคลี่คลายลงฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะมีรายละเอียดครบถ้วนนะครับหากคุณ ติดตามแล้วก็กดกำลังใจกดแชร์ให้ผมก็จะทำให้คลิปดีๆแบบนี้ออกสู่ท่านผู้ชมตลอดเวลาฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ